ล่าสุดครับคุณผู้ฟังปิดเกมโดรนเขมร ทัพไทยจัดการสอยร่วงระนาว และผู้บัญชาการทหารบกยกระดับพื้นที่พร้อมรบเต็มที่ ส่วนทางด้านชาวเขมรยกย่องนายกอนุทิน คือผู้สร้างสันติภาพ โอ้โห เป็นไปได้ไงครับนี่นายกอนุทิน งงกันเลยทีเดียว และล่าสุดเจ้าของสนามบินเตโชตัวจริงเปิดเผยตัวแล้ว ขอเริ่มอัปเดตจากสถานการณ์ชายแดนจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 วันที่ 13 กันยายน ปี 2568 สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ต้องบอกว่ายังตึงเครียดกองกำลังของเราและของเขายังคงวางกำลังประจันหน้ากันตามที่มั่นของตัวเอง แต่ที่น่าสนใจคือฝ่ายเราตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรในบางพื้นที่ และที่สำคัญคือมีการส่งโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับบินรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดนบ้านเราถึง 4 ครั้ง รวมทั้งหมด 12 ลำด้วยกัน
หมาไม่พักแต่ละวันเลยนะคะโดรนเนี่ย
จากรายงานของกองทัพภาคที่ 2 ระบุชัดเจนว่าในจำนวน 12 ลำที่ส่งมาป่วนเนี่ยเราสามารถตัดการควบคุมสัญญาณได้ถึง 6 ลำ เรียกว่าสอยร่วงกลางอากาศไปครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ตอนนี้ฝ่ายไทยเราก็จัดกำลังพลเข้าไปจำจุดตรวจตามเหตุการณ์อย่างเข้มข้น และเตรียมความพร้อมในการตอบโต้ทุกรูปแบบตามสถานการณ์
แล้วตัดการควบคุมสัญญาณเนี่ยมันคืออะไรล่ะคะ
กองทัพไทยเรามีระบบที่เรียกว่าระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ หรือ CUAS ซึ่งมันมีวิธีการจัดการโดรนพวกนี้อยู่หลักๆ 2 แบบ แบบแรกเรียกว่า jamming หรือการรบกวนสัญญาณ ลองนึกภาพตาม โดรนมันบินได้เพราะมีคนบังคับจากภาคพื้นดินโดยใช้คลื่นวิทยุ และมันรู้ตำแหน่งตัวเองจากสัญญาณ GPS ที่ยิงมาจากดาวเทียม สิ่งที่เราทำคือการยิงคลื่นสัญญาณที่แรงกว่า ออกไปก่อกวนสัญญาณควบคุมกับสัญญาณ GPS พวกนั้น พอมันรับสัญญาณไม่ได้ โดรนมันก็จะงง เหมือนคนตาบอดหูหนวกกลางอากาศ สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่โหมดปลอดภัย อย่างเช่น บินกลับฐานเอง หรือล่อนลงจอดฉุกเฉินทันที
อ๋อค่ะ และอีกวิธีล่ะคะ
อีกวิธีจะซับซ้อนขึ้นไปอีก เรียกว่า spoofing หรือการยึดควบคุม อันนี้เปรียบเหมือนการแฮ็กเลย คือแทนที่เราจะไปก่อกวนสัญญาณเฉยๆ เราส่งสัญญาณ GPS ปลอมไปหลอกมันแทน ทำให้ระบบนำทางของโดรนมันเข้าใจผิด คิดว่าสัญญาณปลอมของเราคือของจริง ทีนี้เราก็เลยกลายเป็นคนบังคับมันแทนเจ้าของเดิม สั่งให้มันบินไปไหนมาไหน หรือสั่งให้มันบินมาลงจอดในพื้นที่ของเราแบบนิ่มๆ ให้เราเก็บมาศึกษาต่อได้เลย กองทัพบกของเรามีการพัฒนาและจัดหาระบบพวกนี้มาตลอด มีทั้งแบบเคลื่อนที่ที่สามารถเอาไปใช้สนับสนุนหน่วยทหารในพื้นที่ได้เลย ดังนั้นการที่เราสอยมาได้ 6 ลำ ก็มาจากเทคโนโลยีพวกนี้นี่แหละ
เยี่ยมเลยค่ะ
การที่เขมรเขาส่งโดรนมาแบบนี้มันไม่ใช่แค่การก่อกวนธรรมดา แต่มันคือการทดสอบแนวป้องกันของเราอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เขาส่งโดรนมาแล้วเราจัดการได้ เขาก็จะได้ข้อมูลไปว่าระบบของเรามีระยะทำงานแค่ไหน ใช้คลื่นความถี่อะไร และตอบสนองได้เร็วแค่ไหน แต่ถ้าครั้งไหนที่โดรนเขารอดไปได้ เขาก็จะรู้เหมือนกันว่าตรงไหนคือจุดบอดของเรา มันคือการทำสงครามในพื้นที่สีเทา คือไม่ต้องยิงกันจริงจัง แต่สร้างความกดดันและเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ก็เรียกกันว่าเป็นการสงครามไซเบอร์ที่ดูแล้วน่าจะปะทะกันต่อเนื่อง ส่วนทหารเขมรยังคงฝึกซ้อมกันต่อเนื่อง มีคลิปออกมาว่าทหารเขมรไปซ้อมยิงจรวด RPG กันที่จังหวัดมณฑลคีรีอีกต่างหาก มีทั้งก่อสร้างฐานที่มั่นเพิ่ม นำเข้าอาวุธไม่หยุดหย่อน ดูท่าเขมรไม่ได้คิดจะยอมง่ายๆ ก็ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
และล่าสุดเช้าวันเสาร์ที่ 13 กันยายนเขมรก็ได้นำกลุ่มผู้สังเกตการณ์ IoT ที่นำโดยนายทหารใหญ่จากมาเลเซีย พร้อมด้วยสมาชิกจากชาติอื่นๆ ก็เข้าไปเยี่ยมสังเกตการณ์ที่ประตูด่านชายแดนช่องอานม้า จังหวัดพระวิหาร โดยการประสานงานของกระทรวงกลาโหมเขมรมาอีกแล้วที่เดิมก็ยังเหมือนเดิม วนกับที่เดิมๆไปที่อื่นบ้าง ต้องเข้าใจก่อนว่า IoT เนี่ยมีหน้าที่เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง และเป็นคนกลางสร้างความไว้ใจ แต่ในทางปฏิบัติทั้งเราและเขมรต่างก็ใช้ IoT เป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์ของตัวเอง ฝั่งไทยเราก็เคยพา IoT ไปดูหลักฐานที่เขมรลุกล้ำ ทั้งการตัดรั้วลวดหนาม การวางทุ่นระเบิดใหม่ๆ ส่วนฝั่งเขมรพอถึงตาตัวเองก็พาไปดูในมุมที่เขาอยากให้เห็น เพื่อจะบอกชาวโลกว่าฉันนี่แหละโปร่งใส ปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่าง
ดูท่าจะหมดมุกใส่ร้ายไทยแล้วนะคะ
ใช่ครับเขมรก็เริ่มหมดมุกและพา IoT วนไปวนมาอยู่ที่เดิม แต่ก็น่าสงสัยว่าคณะ IoT ก็ไปดูที่เดิมอีก ไม่รู้จะไปได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม มาต่อกันอีกเรื่องล่าสุดจะมีการพบปะกันระหว่างนายกอนุทินชาญวีรกูลของเรากับนายกฮุนมาเนตของเขมร ซึ่งท่านนายกหนูก็ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา ท่านบอกเลยว่าพร้อมเจอ แต่การเจอกันไม่ได้หมายความว่าต้องยอมกัน ท่านย้ำจุดยืนหนักแน่นว่าเราจะไม่ยอมให้ประเทศไทยเสียเปรียบ เรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับตนอยู่แล้ว ผมเป็นนายกประเทศไทยไม่ใช่นายกประเทศอื่น เพราะฉะนั้นต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยของคนไทยเป็นประเด็นหลักอยู่แล้ว
แล้วเรื่องการเปิดด่านชายแดนที่เคยมีข่าวล่ะคะ ท่านว่ายังไงบ้าง
ท่านบอกว่าเรายังไม่เปิด เราต้องรอฟังเสียงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก่อน การจะเปิดด่านได้มันต้องมีข้อตกลงอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งเรื่องการเจรจาและที่สำคัญคือ เรื่องความปลอดภัยทางการทหาร ท่านบอกว่าต้องไม่มีการยิงกัน หรือมีอาวุธมาจ่อกันอีกต่อไป ต้องมีการถอนอาวุธ เก็บกู้กับระเบิดให้หมดก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าคนทั้งสองประเทศจะปลอดภัยจริง ๆ ท่านยอมรับว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อน ต่างฝ่ายต่างก็มีทิฐิ การเจรจามันต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ มีทั้งการทหาร การผ่อนคลาย และการกดดันผสมกันไป แต่เป้าหมายหลักคือประเทศไทยต้องไม่เสียเปรียบ
อ่า
ก็ต้องรอติดตามครับว่าจะไปเจรจาอะไรกับเขมรได้อีก GBC ก็เพิ่งเจรจากันไป เป็นเพียงแค่เศษกระดาษไปแล้ว นายกเจอนายก อันนี้ก็น่าคิดครับ จะคุยอะไรกันบ้าง คุยไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชน ก็ต้องรอติดตามกันต่อ มาต่อกันอีกเรื่องที่ต้องบอกว่าเจ้าของสนามบินเตโชตัวจริงออกมาประกาศเองแล้ว คือท่าอากาศยานนานาชาติเตโชหรือ KTI เพิ่งเปิดใช้งานไปเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานี่เองเขมรเขาโปรโมทใหญ่โตเลยว่าเป็นประตูสู่โลกใบใหม่ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ ใช้เงินลงทุนไปตั้ง 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 55,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่เบื้องหลังความอลังการนี่แหละที่น่าสนใจ เพราะโครงการนี้สร้างโดยรัฐวิสาหกิจของจีน และเงินทุนส่วนใหญ่ก็มาจากการกู้ยืมจากธนาคารของจีน และที่สำคัญที่สุดคือข้อตกลงที่ทำกันเป็นแบบ BOT คือสร้างดำเนินงานและโอน ซึ่งภายใต้ข้อตกลงนี้รัฐบาลจีนจะได้สิทธิในการควบคุมและบริหารจัดการสนามบินแห่งนี้เป็นเวลาอย่างน้อยถึง 50 ปีเลยทีเดียว
50 ปี เหมือนยกให้เขาเป็นเจ้าของไปเลยครึ่งศตวรรษเลยค่ะ แล้วล่าสุดทูตจีนออกมาพูดว่ายังไงบ้างคะ
พอสนามบินเปิดปุ๊บ ท่านทูตจีนประจำเขมรก็ออกมาแสดงความยินดีทันที พร้อมกับบอกว่าการเปิดสนามบินใหม่นี้ จะทำให้มีนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากจีนหลั่งไหลเข้าไปในเขมรอีกมหาศาล แม่ท่านทูตก็ไม่กะให้ชาติอื่นเข้ามาสนามบินนี้เลยหรอครับ เรียกว่านี่คือสนามบินจีนชัดๆ มีคนคอมเมนต์ว่าไม่มีเงินใช้หนี้ก็เตรียมเปลี่ยนชื่อนครวัดได้เลย เป็นนครวัดเซาหลิน หรือบอกว่าเจ้าของตัวจริงเขามาแล้ว
แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับความมั่นคงของบ้านเราโดยตรงบ้างไหมคะ การที่จีนเข้ามาควบคุมสนามบินที่อยู่ใกล้เราแค่เนี้ย
กระทบเต็มๆเลยครับ นี่คือเรื่องที่น่ากังวลที่สุดในมุมมองของทหารและวางแผนยุทธศาสตร์ของไทย สนามบินเตโชแห่งนี้ถูกจัดให้อยู่ในระดับ 4F ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดระดับสากล มันหมายความว่าสนามบินนี้สามารถรองรับเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง Airbus A380 หรือ Boeing 747 ได้สบายๆ และนั่นก็หมายความว่ามันสามารถรองรับเครื่องบินลำเลียงทางการทหารขนาดใหญ่ของจีนได้อย่างง่ายดายเช่นกัน
อือฮึ
ในสายตาของยุทธศาสตร์ไทย สนามบินเตโชจึงไม่ใช่แค่ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ แต่มันคือฐานส่งกำลังบำรุงทางการทหารที่ใช้งานได้ 2 ทางหรือ dual use ที่จีนสามารถใช้ส่งทหารหรือยุทโธปกรณ์มาประชิดปีกตะวันออกของไทยได้อย่างรวดเร็วในอนาคต มันเป็นการเปลี่ยนแปลงภาพรวมความมั่นคงในภูมิภาคนี้ไปเลยครับ
ดูเหมือนเป็นของประเทศจีนเข้าไปทุกวันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มาต่อกันที่อีกเรื่องสำคัญคือวันที่ 13 กันยายน ปี 2568 ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกก็ได้เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม และติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองถึงแนวหน้าเลยครับ ท่านลงไปในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีครับ โดยไปที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์โดยตรงเลย การลงพื้นที่ครั้งนี้ก็มีท่านแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลาง ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์ในภาพรวมให้ฟัง
แล้วท่านผบ.ทบ.ได้ให้นโยบายหรือข้อสั่งการอะไรกับกำลังพลในพื้นที่บ้างคะ
มีหลายประเด็นที่สำคัญมากเลยครับ ท่านได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจกำลังพลทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเข้มแข็ง และเสียสละมาโดยตลอด จากนั้นท่านก็ได้เน้นย้ำนโยบายหลักๆ ดังนี้ครับ ข้อแรกเลยคือให้ทุกหน่วย ยกระดับความพร้อมรบอย่างเต็มที่ของทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อยู่เสมอ โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลเป็นสำคัญที่สุด
ค่ะ
คือท่านสั่งการให้หน่วยในพื้นที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมด เพื่อประกอบเป็นหลักฐาน เกี่ยวกับการกระทำของเขมรที่ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจพบทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ หรือการบินลาดตระเวนของโดรนที่รุกล้ำเข้ามา ท่านบอกให้เก็บหลักฐานพวกนี้ไว้ให้หมด เพื่อส่งมอบให้กับกระทรวงการต่างประเทศ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอาไปใช้ขยายผลหรือเรียกร้องในกลไกระดับต่างๆ ต่อไป
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องขวัญและกำลังใจของทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเลยครับ ท่านเน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับต้องกำกับดูแลและใส่ใจกำลังพลอย่างใกล้ชิด ท่านพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการกำลังพลว่า ให้มีการพิจารณาผลัดเปลี่ยนกำลังอย่างเหมาะสม เพื่อให้ทหารได้มีโอกาสกลับไปพักผ่อน ไปเจอกับครอบครัวบ้าง จะได้ช่วยคลายความเครียดและความกังวลใจลง นอกจากนี้ท่านยังให้ความสำคัญกับมาตรการพิทักษ์กำลังรบ คือให้มีการประเมินสุขภาพของกำลังพลในทุกมิติ โดยเฉพาะสุขภาพจิตใจของทหารกองประจำการ ที่ต้องมาเจอกับสภาวะแวดล้อมที่กดดันแบบนี้ หากพบว่าใครมีความเสี่ยง ก็ให้รีบประสานกับหน่วยสายแพทย์ในพื้นที่ เพื่อเข้าไปประเมิน และนำเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุด
เรื่องจิตใจของทหารเป็นเรื่องสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ การลงพื้นที่ของท่านผบ.ทบ.ในครั้งนี้มันจึงมีความหมายมาก กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ